ผมว่าแบบนี้ต้องมี2-2นะแบบระดับเฮดอะไรเงี้ยพี่
อ่ะได้มาดิมาดิมาดิ
ยังไงพี่ตั้มยังไงพี่
มาดิ
ได้หมดอ่ะ
นะโมมานะโมมา เอามีดกับไม้หรือเอาไม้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 หรือไม่มีด
ไม้สองไปเลยไม้สองไปเลย
ไม้สองไปเลย
ขอไม่ขอเอาเงี้ยขอไม่รอนะกฎกติกาสากลเขาไม่รอกันนะ
ระดับเฮดมันต้องมีเดิมพันนะระดับเฮดต้องมีเดิมพันนะพี่เกศ
อันนี้
แพ้ก็โดนเหยียบ
สิง
ตาละแสนมาตาละแสนตาละแสนตาละแสน
อุ้ย
มาเดตาละแสน
ได้
มาเดนาน
อ้าว ฮัลโหลนาย
อ้าว
นายเป็นอะไร
กติกาเล่นต่อได้นะกติกาเล่นต่อนะ
ฮัลโหล
อันนี้ปล่อยฮาคีน้องผมเหรอ
ไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็ทำตัวเหมือนหมาชอบตัดหน้าแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละนั่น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 อีกตัวนึงเนี่ย
ใครเป็นหมาไปละเนี่ยพี่แจ็คก็ตายอ่ะมึงก็ดูดิ
ไม่ตายนี่นี่นี่
พี่แจ็คหายไปไหนแล้ววะตัวพี่แจ็คหาย
เอายังครับเอายังเอายังเอายัง เอายังครับ เอายังเอายัง
นี่เหรอติงต้องเอาเลยดอกกูรอ
เอาเดี๋ยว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 มาเดมาเดมาเด มาเดมาเดมาเดเปิดเลยเปิดเลยตัวนี้ตัวรอตัวรอตัวรอตัวเก็ตเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูดิ
ตัวรอตัวรอสวยเพื่อน สวยเพื่อนตัวรอไอ้เรื่อยๆตัวหัวเขียวรอเลยเว้ย ตัวหัวเขียวเสียวเหี่ยวรอตัวหัวเขียวเสียวเหี่ยวรอเหรอมึงตัวหัวเขียวเสียวหัวรอ เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเนี่ยตัวหมอเนี่ยตัวหมอเนี่ย ตัวหมอเนี่ย
อะไรนะ ว่าไงนะ
พี่เกตกลับมาพี่เกตกลับมา
อะไรวะเฮียโดนได้ไงวะ
เยี่ยงอยู่เยี่ยงอยู่เยี่ยง100,000พี่เกตรับเงินเลย
ไอ้เฮียโดนเฉยเลยเว้ย คอมพี่ดีไหมนะ
มึงอย่าอ้างคอมไอ้ควาย
ไอ้จุกเมื่อกี้จุกคิดว่าจุกชนะไปแล้วนะแต่ไม่รู้เลยผัวพี่เกตทำมาจากเบสล็อกอะฮะ
เฮ้ยไม่นับนะเมื่อกี้พี่เปาพี่เปาเข้าประตูกูเปิดพี่โตไว้พี่เปาไปดูได้
นั่นแหละอ้าง
ไม่อ้างนะ
อ้าง
ไม่อ้างนะครับ
เมื่อกี้มดก็กัดขากูข้างซ้ายอ่ะ
มาแล้วครบ3 win นะครบ3 win นะครบ3 win มาครบ3 win ใจ
ไม่ต้องมีเดิมพันหรอกให้เล่นให้รู้มือแล้วกันงั้น
อ่ะได้มาดิมาดิมาดิรู้มืออ่ะมาดิ
จะได้ไม่ต้องอ้างเนาะตั้มเนาะ
ครับ
งั้นกูใช้ไมเบเลยแล้วกันถ้า
ครับไม่อ้างหรอกครับมาเลย ไม่เบสมา ตัวรอเดี๋ยวกูตีตัวรอเดี๋ยวกูตีตัวรอ นั่นโง่ไปหนึ่งนะนั่นโง่ไปหนึ่ง
โคตรฟรีเลยไอ้เหี้ย
อะไร เกตเป็นอะไร เกตเป็นอะไร
สวยพี่เกตแบกจัดอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไปยัดเลยว่ะ เฮ้ยไม่ได้ยัดเลยยัดทีไรตายตลอดเลยว่ะ โอ้โดนหมดเลย
2-1นะรู้เรื่องนะรู้เรื่ นะรู้เรื่องนะ เหมือนพี่ตั้มเขารู้ว่าให้พี่เกตแบบทำคนเดียวพอ
อันนี้ตั้มยังไม่เอาจริงอันนี้
ใช่ใช่ผมยังไม่เอาจริง
เว้ยแม่งโดนได้ไงวะภาพแม่ง
สวนกระแสเอาง่ายเหมือนพวกซินแส
อันนี้จริงนะอันนี้จริงอันนี้ยังมีข้ออ้างอะไรไปจากคนนี้
ไอ้เหี้ย เกตมันไม่ตึงหรอกครับผมตียัดเฉยๆแล้วผมไม่ตียัดมันไม่ตายหรอกครับ อย่ามาอวยตรงนี้เลยมาอวยในหมู่เนี่ย มาไม่เป็นไรชิว 2-0 ทำไม
พี่ตั้มไม่ค้ำเลยเว้ย
บอสพูดดิไม่พี่ค้ำ
พี่ค้ำให้หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นชิวเว้ย มันมีตัวหนึ่งเล่นรู้เรื่องแต่อีกตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งเล่นรู้เรื่องอีกตัวหนึ่งเล่นเป็นควายอยู่มาไหว
เป็นควายใช่ปะ
นั่นนายหาไปหนึ่งมา กูจัดเลย กูจัดเลย กูจัดเลยสัตว์
ตั้มล้ำจับถูก
โอ้ยแจ็คตีกูทำไมอ่ะ เหี้ยโดนตีเพื่อตีกูสั่งออกไม้แบบไม่เอาเพื่อนแล้วนะ ไอ้เก็ตแม่งก็หัวเหนียวเหมือนหนังแม่งเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแก่แล้วแม่งยังเหนียวอีกไอ้สัตว์ ดูดิดูภาพแม่งดิแม่งตีอย่างเหนียวอ่ะ
อีกแล้ว
พี่เกตโหดจัดพี่เกตโหดจัดเหมือนพี่เกตเล่นอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ย
ที่หายคุย
ฮัลโหลอันนี้3-0เลยป่ะ
โอ้ย
พี่ตั้มผมเคยบอกพี่แล้วนะ
ไตเติ้ลทำอะไรครับ
ไม่เวลาเล่น airdrop 5ให้ไปขายค้ำทำไมเล่นอย่างนี้
ทำอะไรครับลองทำมึงตีกูครับไอสัตว์นโมเมื่อกี้
อะไรนะแต่คือแบบเมื่อกี้แอบพูดไว้คนเดียวว่าจะลองเล่นโง่ๆให้แต่พี่เกตดันเก็บหมดตลอดเลยกู
ไม่เว้ยเออเอากูยอมรับได้ป่ะกูยอมรับได้ป่ะเก็ตหัวมันเหนียวเหมือนหนังมันอ่ะเออกูยอมรับก็ได้
ไอ้นี่มันปากดี
มาดิเอาเลย เดี๋ยวกูเอาเจ้าดิเปิดดิมึงจะฟาดกูทำไมเล่า เนี่ยไอ้ตั้มไม่ออกไม้โง่เนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยโดนตีหลังใหญ่แจ็คอีกแล้วโอ้เซ็งอ่ะ ก็จะตีหลังกูทำไมวะ ไอ้เหี้ยเบื่อว่ะแม่งไอ้เหี้ยเสียเดิมพันอีกแล้ว
ตั้มโชว์
รอบหน้ากดเคสเอากลับลงมานะครับรอบหน้ากลับกดเคส
มารอสิ่งเว้ยมารอสิ่งแล้วน่ะ มารอสิ่งแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้พี่ตั้มล้มอีกแล้วเหรอ
ค้ำไม่เป็นไหมพี่ตั้มอ่ะเดี๋ยวนี้พี่เกตเขาค้ำแข็งค้ำอะไรนะเขาเล่นไฟบ่อย เขาแข็งเขาอะไร
แต่จริงนะไอ้จุกมันกากจัดเลยนะคิดว่ามีฝีมือมากกว่านี้
ได้
จุกมึงปิดพี่เกตไม่ได้จริงเหรอวะ
มาไม่เว้ยกูตียัดเฉยๆหรอกกูไม่อยากเอาจริงมา
ฆ่าเขาทีอ่ะ
กูไม่ขี้เกียจฆ่าแม่กูตีชิว
ๆใช่เหรอนึกว่า
ๆไม่ได้ มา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  มามามานะโมอย่าเข้าหลังพี่นะเดี๋ยวพี่เอาเอง ภาพมันไปไหนวะไอ้เกตเนี่ยไอ้เกต ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้พี่ตั้มรู้อีก
ภาพมันปะผมตีแม่งสุราษฎร์ภาพไม่อยู่เชียงใหม่อะ
ควาย
โอ้เราควายพี่
ควาย
ตั้มไม่ไหว
เมื่อกี้มึงฟัง
รู้จุดบอดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องไปหาใครแล้ว
ไม่
ไอ้บอส
มึงฟังนะเมื่อกี้ตั้มอ่ะมันยอมตายเพื่อให้พี่อ่ะเล่นกับจุกต่อเพราะจุก
อะไร แม่กูตีเกตอยู่เชียงใหม่อ่ะภาพเกตแม่งอยู่นู่นแหละนู่นแหละ สุราษฎร์อ่ะ
ผมไม่ไหวหรอกกับพี่เกตอะ
อ่ะมามามาดิมาอีกรอบมาอีกรอบหนึ่งมากูไหวถ้ากูไหวอ่ะมาดิมาอีกรอบหนึ่งมา
เราตัดสินแค่นี้
มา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 
ตัดสินแค่นี้ไหมครับรอบนี้บอกเขาไป
อะไรนะอ่ะเราตัดสินแค่นี้เปล่าเราตัดสินแค่นี้เปล่า
โอ้โห
เอาเปล่าเราตัดสินแค่นี้เปล่าเราตัดสินแค่นี้
ไม่
อันเป็นคนมันรู้อยู่แล้ว
เราไม่เขาเลือกเราไม่เขาเลือกเราไม่เขาเลือก
ให้เลือกให้เลือกให้เลือก
แค่นี้ก็ได้มามามา
มาเดมาเดมาเดมา มาเดไอ้ตั้มหลุดเหรอไอ้ตั้มแคสเหรอ ไอ้ตั้มแคส ไอ้ตั้มแคสมันมึงไอ้ตั้มมองไม่เห็นเฮ้ยโกงเหรอโกงเหรอบอกว่าไอ้ตั้มแคสไงเออ
อะไร
บอกว่าไอ้ตั้มแคสไง เอาเลยจ้าเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไอ้ตั้มมันเหมือนพวกหมูในอวยอะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยโดนรัวเลยว่ะ
โง่ชิบหายคุย
โอ้โห
คอมก็4090เล่นยังโง่ คุย โง่ชิบหาย
โอ้ดู
คุย
เนี่ยคนดูถูกเว้ย ผมไม่ถนัดเท่าไหร่แหละแผ่นรองแบบพี่มันแผ่นรองเมาส์พี่มันน้อย จะทำให้ฟ้าผิดหวัง ได้โนฟินนะโมจะทำให้ฟ้าผิดหวัง โอ้แม่งอย่างโกงอ่ะไอ้เหี้ยเก็ตแม่งใช้คอมอะไรวะ ไม้แม่งไปถึงหัวตายแล้ว ไอ้เหี้ย โกงชิบหาย เพราะว่าพลัง
ยังไม่โดนจุกตีพัก
พลังเพราะ XD ป่ะวะ
ผมว่าแล้วว่า
จริงนะ
จุกพูดเร็วจุกพูดอะไรหน่อย
อะไรพี่เปาแม่พี่เปาชวนกูกินข้าวเมื่อกี้กูนั่งตักข้าวอยู่กูเลยไม่ว่างเล่น
จุกพอเถอะน้อง
อ่ะมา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 หนึ่งหนึ่งรอบสุดท้ายมามามาเดี๋ยวจัดให้รู้จักเลยมา หนึ่งหนึ่งรอบสุดท้ายมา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  แค่นี้นะมา กูจัดให้รู้จักหายแก่เลย
พอแล้ว
อะไร
มันชนะไปแล้วเยอะไปแล้ว
ชนะอะไรอ่ะเอ้ยเกมกีฬาดิเอารู้มืออะไรอ่ะ
มันจบแล้ว
เกมกีฬาก็บอมกันดิ โหนี่มึงเล่นตัดพี่ตัดน้องเลยนี่หว่าเล่นแบบคาใจเลยหรอ
ตั้ง5-6 win แล้วใช่ปะล่ะ
เอาแล้วมันเอาไปทำอะไรได้ครับ5-6 win เอาไปแลกข้าวสารได้หรอ
แล้ว win นี้มันจะไปทำอะไร
ก็ตีให้รู้เฉยก็อยากตีอยากเล่นด้วยไง
win นี้ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไง
แล้วก็ไม่ทำอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ทำไง
ใช่เนาะเรา ต้องเล่นด้วยเหรอใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
เอาไม่ไหวก็ไม่ไหวเออเก่งเลยเก่งมึงเก่งแต่มึงสองคนแหละกูไม่เก่งหรอก
เออก็เก่งกันสองคนนี่แหละกูเก่ง
เออ โอ้ยเฮีย อายชิบหายอะแม่งไม้แม่งเข้าหัวไวเกินว่ะ
มาหาที่แลนะเฮียเปล่า
โอ้ถ้าเกตอะเจอได้แต่ตั้มเนี่ยเก็บไว้ตั้มเก็บไว้ในอวยเลย
จุกโทรมาได้นะเบอร์44
ครับ
แก้ไม้
ครับ
แต่โดนยับอยู่เมื่อกี้นะหัวผุด
ครับเก่งเลยครับให้เก่งเลยเดี๋ยวเอ้ยแจ็คเดี๋ยวมึงไปร้านไอ้นี่นะร้านห้อยเหรียญทองให้เขาหน่อยเดี๋ยวกูไป
ร้านยาไปซื้อยา
ห้อยเหรียญทอง
ร้านยา
ไม่มีรับแก้แพ้
หายหาผ้าแปะหัวด้วยนะ
ครับ นี่เฮีย มันโกงเว้ยมันใช้ X3D เว้ยไม้มึงถึงหัวแล้วก่อน ภาพมันโกงเชื่อใจ
คือเกี่ยวด้วย
เชื่อเกี้ยว มึงเชื่อกูเด
สามไม้ไม่นี่เลยเข้าหัว
กูตีไม่โดนอ่ะเอาง่ายๆแต่แม่งตีโดนกูตลอดอ่ะ